จะทำอย่างไรดี ลูกผอมน้ำหนักน้อย กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนขึ้น จะมีอาหารอะไรบ้างที่ทำให้ทารกอ้วนท้วน จ้ำม่ำ มาดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้มีเงินในบัญชีเป็นแสนล้านหมื่นล้านเลยค่ะ ทารกที่มีน้ำหนักน้อย อาจเกิดจากการเบื่ออาหารที่เป็นผลมาจากอาการป่วย หรือรู้สึกเบื่ออาหารเพราะสนใจต่อการเล่นมากกว่า ทำให้น้ำหนักตัวน้อยกว่าเกณฑ์ วันนี้มีวัตถุดิบอาหารที่ช่วยเพิ่มน้ำหนักทารก ทั้งมีประโยชน์และอร่อย มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง 1. ไข่ ไข่มีทั้งโปรตีนและสารอาหารที่มีคุณค่ามากมาย และช่วยเพิ่มน้ำหนักอีกด้วย เมื่อนำมาปรุงให้ทารกจะช่วยเจริญอาหารมากขึ้น และรับประทานได้มากยิ่งขึ้น ควรให้ทารกเริ่มทานไข่แดงก่อน เพื่อป้องกันอาการแพ้ และเมื่อลูก1 ขวบขึ้นไปให้เริ่มทานไข่ขาวได้ค่ะ 2. ข้าวและแป้ง ข้าวและอาหารประเภทแป้ง เป็นอาหารที่ให้พลังงานสูง และเพิ่มน้ำหนักได้ผลเร็ว ให้ลองนำมาดัดแปลงในหลากหลายเมนูนะคะ เพื่อให้ทารกไม่รู้สึกเบื่อ และสามารถทานอาหารได้เพิ่มมากขึ้น 3. ปลาไขมันสูง ปลาทะเลเป็นปลาที่มีโปรตีนและไขมันสูง แต่ทารกอายุก่อน1 ขวบยังไม่สามารถทานปลาทะเลได้ เพราะเสี่ยงต่อการแพ้โปรตีนในปลาทะเล ดังนั้นปลาน้ำจืดที่มีไขมันสูง เช่น ปลาช่อน ปลาสวาย สามารถนำมาทำซุปปลาข้นให้ทารกทานได้ค่ะ ในระหว่างที่ปรุงอาหารต้องระวังกล้างปลาที่หลงเหลือ ที่ทารกอาจทานเข้าไปและทำให้เกิดอาการบาดในช่องคอได้ค่ะ 4. อะโวคาโด อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีไขมันสูง แถมเป็นไขมันชนิดดีที่สามารถเพิ่มน้ำหนักให้กับทารกได้ ซึ่งคุณแม่สามารถนำมาประกอบอาหารมื้อหลัก เช่น ไข่อบอะโวคาโด สลัดอะโวคาโด พิซซ่าอะโวคาโด หรือตักทานเป็นผลไม้หลังมื้ออาหาร ร่วมกับกล้วยน้ำว้า ด้วยเนื้อสัมผัสนุ่มและมัน ทารกต้องชอบแน่นอนค่ะ 5. มันฝรั่ง ข้าวโพด ฟักทอง ผักบางชนิดที่มีแป้งจะให้พลังงานสูง ซึ่งเหมาะกับการนำมาทำอาหารเพิ่มน้ำหนักให้ลูกค่ะ ได้แก่ ข้าวโพด ฟักทอง มันฝรั่ง ซึ่งคุณแม่สามารถนำมาดัดแปลงเป็นอาหารแต่ละประเภทแตกต่างกันออกไป เพื่อให้ทารกทานได้หลากหลายมากขึ้นค่ะ 6. กะทิ หลายคนอาจหลีกเลี่ยงการทานกะทิเพราะกลัวอ้วน แต่กะทินี้เหมาะสำหรับทารกที่ต้องการเพิ่มน้ำหนักค่ะ นอกจากนี้ไขมันในกะทิเป็นไขมันดีที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอีกด้วย ดังนั้นคุณแม่ปรุงอาหารที่มีส่วนผสมของกะทิเข้าไปได้ ไม่ว่าจะเป็นของหวานหรือของคาว แต่ควรให้ทารกทานทีละน้อยๆ เพื่อป้องกันทารกท้องเสียนะคะ และข้อสุดท้าย 7. กล้วยหอม อีกหนึ่งผลไม้ที่มีแป้งอยู่สูง เหมาะแก่การเพิ่มน้ำหนัก กล้วยหอมสามารถช่วยเพิ่มน้ำหนักให้ทารกได้ ซึ่งคุณแม่สามารถนำมาทำเป็นเมนูของว่างแบบง่ายๆได้ เช่น การนำมาบดละเอียดและป้อนให้แก่ทารก หรืออาจทานร่วมกับผลไม้ชนิดอื่นได้เช่นกันค่ะ น้ำหนักของทารกสำคัญมาก หากต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตในด้านต่างๆ และทารกอาจรับสารอาหารไม่เพียงพออีกด้วย ดังนั้นการควบคุมน้ำหนักทารกไม่ให้อ้วนหรือผอมจนเกินไป จะช่วยให้ทารกมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงค่ะ ลูกน้อยมีสุขภาพที่ดี พ่อแม่ก็มีความสุข อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลก่อน ลูกสุขภาพแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย